สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mobile Training อีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมกำลังขับรถเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรี ไปที่พัทยานะครับ ไปปฏิบัติภารกิจนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็ตาม ระวังโควิดเป็นระดับหนึ่งแน่นอนครับ วันนี้ Mobile Training ผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนเลยนะครับ คือคำว่าขันธ์ห้า งงนะสิ หลายคนงงเลยนะครับว่าอ้าวขันธ์ห้าคืออะไรอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ เกี่ยวสิครับ เพราะขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์ห้าก็คือตัวเรา ภาษาชาวบ้านบอกขันธ์ห้าคือกูนี่แหละ ก็คือขันธ์ห้า มนุษย์ มีองค์ประกอบอยู่5อย่างที่เราเรียกว่าขันธ์ห้าครับ ขันธ์แปลว่ากองหมวดหมู่ตะกร้า นะครับห้าก็คือ5ข้อ หรือถ้าเรียกพ่อเขาจะเรียกว่าเบญจขันธ์ เบญจก็คือ5นะครับ ขันธ์ห้าได้อะไร ได้แก่อะไร ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปคือกายมี1ส่วน แต่จิตของเราจะมี4ส่วน รวมกันเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือ5กองไงกองที่1คือรูป กองที่2คือเวทนา กองที่3คือสัญญา กองที่4คือ สังขาร กองที่5ก็คือวิญญาณ รวมแล้วเป็นตัวเรานี่นะครับ พระจะเรียกว่ารูปกับนาม เรามนุษย์ทั่วไปจะเรียกว่ากายกับใจ หรือกายกับวิญญาณ เราจะเรียกแบบนี้ จริงๆแล้วมันคือกายกับจิตอะแต่พระจะเรียกว่ารูปกับนามนะฮะ นามก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ นะฮะ รู้แค่นี้ได้ประโยชน์อะไร คุณจะล้ำหน้าคนไป กว่าล้านคนเลย เพราะอะไร เพราะอีกเป็นล้านล้านสิบสิบล้านคนร้อยร้อยล้านคน ยังไม่รู้ตรงนี้เลยถ้าเรารู้ก่อนทำก่อนปฏิบัติก่อน คุณไม่ได้เปรียบไหม จะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองเลยนะ จะพัฒนาที่กายหรือใจฮะ ตอบชัดเจนพอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเราจะรู้เลยว่า ถ้าจะพัฒนาตัวเราอันดับแรกที่ต้องพัฒนาและมีความสำคัญที่สุดที่ต้องพัฒนาคือพัฒนาที่ใจทำไม เพราะใจหรือจิตเรามี4ส่วนถูกไหมฮะ ได้กำไรยังไงเมื่อเรารู้งี้ปั๊บเราต้องตั้งใจพัฒนาจิตก่อนเลยแต่ขณะที่คนอีกเป็นร้อยร้อยล้านคน มุ่งมั่นในการพัฒนากายหรือรูปเห็นไหมฮะ เห็นความได้เปรียบหรือยัง เราพัฒนาส่วนใหญ่ คนอื่นพัฒนาส่วนเล็ก เพราะนั้นเราได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว เพียงแค่รู้แค่นี้เราได้เปรียบคนอื่นแน่นอน